สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Mount and Blade Warband ภาค Gekokujo Daimyo Edition นะครับ ตอนนี้เราได้รวบรวมกำลังกองทัพจนแบบ เต็มนะฮะ เต็มที่เลย เรามีทหารอยู่ 62 คนนะครับ เป็นทหารทาเกดะทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นศัตรูกับพวกอุเอซุงิ นะตระกูลอุเอซุงินี่ก็ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นกองกำลังที่ใหญ่มาก ผมเนี่ย ถ้าผมจะตีตระกูลอุเอซุงิเนี่ยผมกลัวว่ามันจะไม่ไหว นะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเจอกองทัพระดับ 300 คนขึ้นมาเนี่ย ผมตายแน่นอน ผมอยากจะฝึกกองกำลังทหารของผมซะก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยเรามากปริมาณ แต่เราไม่มีคุณภาพ ต้องบอกต้องพูดอย่างนี้เลยนะ มันคือเรื่องจริงครับ เรามากปริมาณแต่ไม่มีคุณภาพ ด้อยเรื่องคุณภาพมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมสู้กับพวกนี้เนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่า ผมจะลองดูนะฮะ ผมจะลองตีแม่ทัพตระกูลอุเอซุงิดูสักครั้งหนึ่ง อุ้ยอุ้ย ทำไมมันไม่แยกจากกันเลยเนี่ย ผมรอให้มันแยกจากกันอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ย ที่ผมทำในตอนนี้ก็คือ รอมันแยกแต่มันไม่แยกเลยอะ ทำไงดี มันไม่แยกจากกันแบบนี้ เราต้อง รอต่อไปเอาแยกแล้วแยกแล้ว เอาละครับ ในเมื่อมันแยกกันแล้ว ผมก็ เอ้ยเดี๋ยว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 คือมันยังแยกไม่ดีอ่ะ มันยังแยกไม่ดีนะ ผมว่ามันยังช่วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง เอาเลยแล้วกันนะ สุดๆครับผมใส่เลยครับ ใส่กันเลยนะ <laughs> ขอบคุณ Headshot ที่กดติดตามด้วยนะครับ โอเค โอ้หุยหุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคกองกำลังเท่ากันนะครับ ใจเย็น พวกเราใจเย็น เอาละพลทหารเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมนะพลทหารนะ มันเริ่มยิงมาแล้วว่ะ ฝั่งตรงข้ามเริ่มยิงมาแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามขี่ม้ามาแล้วครับ ตอนนี้ขี่ม้ามาแล้ว เลยไล่ฆ่าชาวบ้านผมแล้วตอนนี้ ผมจะยิงสักตัวหนึ่ง เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ตายซะเถอะเอ้ยเอ้ย โอ้โหสวย สวยงาม ดีมาก ดีมากพลทหาร ดีมาก ผมจะพยายามรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ด้วยนะ อุ้ย โอ้ ไม่ไหวแล้วช็อตนี้ต้องลงแล้ว ช็อตนี้ต้องลงจริงครับ ไม่ไหวครับ พวกนี้จะได้เปรียบเรานะถ้ามันใช้แบบไอ้หอกยาวๆเนี่ยอันตรายมาก ต้องบล็อกให้ดี ไม่งั้นโดน โอ้กว่าจะฝ่าเข้าไปช่วยได้โหดูดิ พวกนี้มันตายยากนะครับมันเป็นแบบพวกซามูไรในเมืองนะฮะ โหดูต้องฟัน3ทีครับ สับเขาให้ ไอตัวนี้หนักเลยไอตัวนี้ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่ลงม้ามามันช่วยกันไม่ได้อย่างท่วงทันนะครับ ต้องลงม้าแบบนี้ เอาละ เราเดินเติมลูกกระสุนได้ใช่ไหมเนี่ย เอาไปไหนแล้ววะ เอาชนะแล้วโอ้โห ผมเลื่อนเหลือครึ่งหลอดนะก็ไหวอยู่นะครับไหวอยู่ อันนี้เราได้คนของตระกูลดาเตะมานะครับเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันจะสู้กับตระกูลดาเตะอยู่ ได้แบบ ตระกูลโมกามิมาด้วยนะเป็นพวกซามูไร gunner นะ ก็ดีนะ เหมือนว่าอุเอซุงิจะเปิดศึกกับตระกูลดาเตะแล้วก็ พวกตระกูล ทาเคดะนะครับ โอเคเราต้องเรียนรู้นะอย่าไปเปิดศึกกับ พันธมิตรของมันนะแต่ให้เปิดศึกกับศัตรูของมัน เอาละครับตอนนี้ ชาวบ้านที่อัปเกรดขึ้นมาสูงสุดจะเป็นแบบนี้จะเป็น elite ทาเคดะนะครับจะเป็นระดับนี้ ชาวบ้านทาเคดะที่อัพสูงสุด ผมเสียกำลังพลทหารไปเยอะมากครับบอกตรงๆเลย ตายกันไปค่อนข้างเยอะ เอาธงมาห้อยหลังดีไหมผมว่ามันจะบังอะเดมันจะบังแบบบังหน้าจอ ตอนนี้ผมเปิดศึกแล้วนะครับก็ คือถ้าจะตีอีกจะเป็นไรไปใช่ไหม จะตีอีกจะเป็นไรไปมาดิ ไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยตีกันเลยมา ก็ตีกันอีกนะครับ ลุยเลย <laughs> ตอนนี้เราเปิดศึกกับตระกูลเวซุงิแล้วนะครับก็มา โอ้นี่มันธงอะไรกันเนี่ยมันช่างขวางหูขวางตาจริงๆ ใจเย็นใจเย็น ผมขอแค่ให้ทหารเราข้ามแม่น้ำมาก็พอแล้วนะครับ อันดับแรก ต้องข้ามแม่น้ำมาให้ได้ก่อน โอ้ไม่ตาย อะไรเล่าเอาล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ล้มแล้วยิงเลยครับ จังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้ไม่มีอีกแล้วจังหวะดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โหไอ้พวกนี้มันเป็นพวกล้มม้านะเนี่ย มันจะแทงม้าเราแล้วม้าเราจะชะงักนะครับเราจะขี่ม้าออกไปไม่ได้ กองกำลังล้มม้า สับเข้าไป ทหารมันเก่งอ่ะทหารมันเก่งครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นพวก พลซุ่มยิงหรือเปล่าแถวเนี้ย ชาวบ้านเราก็ไปตีเขา สูญเสียเยอะเกินไปนะเนี่ยศึกนี้ เห็นไหมครับว่าทหารเราถ้าจะเจอกับพวก แม่ทัพนี่ยังห่างชั้นเกินไปเห็นไหมครับ แม้ว่าจะมีปริมาณเยอะแต่ว่าก็เป็นซะอย่างนี้นะ ไอตัวนี้เก่งนะไอตัวนี้ โดน นี่เราจะแพ้เหรอเนี่ย เหลือกันแค่นี้จริงๆใช่ไหม เฮ้ยศัตรูจะยิงปืน อย่ายอมให้มันยิงครับอย่ายอมให้มันยิง <laughs> โอเค ทำอะไรอ่ะฮะ ฆ่าลูกน้องเราเหรอ ฮะ ฆ่าลูกน้องเราเหรอ โอ้มันฆ่าเลยนี่หว่ามันฆ่าเลยอ่ะ มันฆ่าแบบตายเลยนะฮะ โอ้โห ทหารเราเหลือ50คนครับอัปเกรดโอ้โหอัปเกรดเยอะมาก โอเค โอเคนะผมจะอัปเกรดเป็นพวกแบบพลปืนนะครับ ว้าวพลหอกชำนาญศึก อุ้ยอุ้ยนี่หมวกอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยหมวกเขาควายโอ้หายากนะเนี่ยแบบ limited เลยนะครับเนี่ยหมวกนี้ หมวกเขาควายนะเหมือนโอ้โห หมวกอะไรเนี่ยพลังป้องกัน50ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นจริงๆซูจิบาชิ คาบุโตะนะฮะซูจิ บุบาชิคาบุโตะนะฮะเป็นหมวกแบบ แต่ว่ามันไม่เข้าธีมครับต้องใส่เป็นสีแดงสำหรับผมนะ จนกว่าผมจะได้หมวกสีดำมาผมค่อยเอามาใส่ <laughs> ศัตรูที่รอดจะหนีไปไหน เจ้าจะหนีไปไหนมานี่มาให้จับกุมซะโดยดี โอ้ย ไปจับเข้ามาด้วยนะผม โหดมาก โอเค เอาละครับตอนนี้ก็เปิดศึกกับตระกูลอุเอซุงิเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าเป็นไดจินนาโอเอะ อย่าไปเข้าใกล้นะ โดนตลบโป๊ะเดียวแตกนะครับหนีก่อนต้องหนีก่อน อุ้ยอุ้ย โดนล้อมครับตอนนี้โดนล้อมอุ้ยอุ้ยมี9ตัวอุ้ยอะไรอะ แม่ทัพอะไรมีกำลังคนแค่9ตัวโหต้องโดนแล้วแบบนี้อุ้ย มันจะไปพักฟื้นตัวนะไอ้พวกนี้นะ ผมว่าเราไปกันเถอะ นะครับเราไปกันเถอะ ผมจะไป เป้าหมายของผมในวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไป ตีเกาะซาโดะนะครับ มันโหดนะผมอยากจะปั้นทหารให้พร้อมก่อนที่จะไปนะครับแต่ว่า คือมันไม่ไหวแล้วมันต้องไปแล้วอะ มันถึงเวลาแล้ว นะครับมันถึงเวลาแล้วจริงๆเอาละพวกเราลุยกันเลย ไปเลยนะครับไปเลยช็อตนี้ อุ้ยเสียเงินไป600ครับผม เฮ้ย แล้วโอ้โห ของผมเยอะนะเนี่ย ผมจะเก็บพวก limited ไว้ก่อนแล้วกัน นอกนั้นก็ขายไป <laughs> เฮ้ยโอ้โหหัวขโมยอยู่แถวนี้กันเต็มเลยอ่ะโอ้โหเฮ้ย มาตีกันหน่อยไหม พวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่เยอะแยะ ไอ้พวกหัวขโมย โอ้ขี่เรือมาตีกันเลยนะจอดเรือตีกันนะครับช็อตนี้นะ <laughs> เอาละ บุกเข้าไป โอ้ทหารผมนี่ก็มันก็บาดเจ็บกันอยู่นะบางคนนะครับบาดเจ็บกันอยู่ ยังไม่ฟื้นเต็มที่นะ ผมต้องเก็บเลเวลให้ตัวละครด้วยสิตอนนี้ สิ่งสำคัญเลยก็คือหนึ่งนะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเลเวลตัวละครนี่แหละ ถ้าเกิดว่าเวลน้อยเนี่ยมันก็อัพการบุกเมืองไม่ได้นะครับ มันต้องเลเวลสูงๆกว่านี้ <coughs> โอเค เอาเจอแล้วครับเจอแล้ว มันเป็นพวกหัวขโมยอ่ะ <coughs> เราสามารถสู้กับหัวขโมยได้นะ คิดว่าไอ้ธงนี้มันเกะกะไหมเนี่ย ธงที่อยู่ที่ติดอยู่ในตัวผมเนี่ยผมว่ามันเกะกะเอาเรื่องนะ แต่เหมือนมันจะบวกค่าสถานะอะไรสักอย่างด้วยนะครับ แต่ใส่แล้วเกะกะมาก เอามาใส่ไว้ทำไมวะเนี่ยธงเนี่ย ฮะใส่แบบโกโก้นะ นี่มันธงประเทศอะไรก็ไม่รู้นะธงตระกูลไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วนะมัน <laughs> เอามาเสียบไว้เพื่อความเท่นะตอนแรกผมก็คิดว่ามันเท่ โอเคดี จับหัวขโมยมาได้นะครับ เอาแค่นี้พอ ไปกันเถอะ เราจะบุกป้อม เรียกว่าค่ายโจรแล้วกันมันไม่ใช่ป้อมมันเป็นค่ายโจรนะค่ายโจรนี้จะมีการส่งออกพวกหัวขโมยมากมาย ค่ายโจรนี้มีกำลังคนอยู่76คนนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็น่าจะยากอยู่นะครับเดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกันพักให้เช้า ให้มันเช้าซะก่อน ให้มันถึงช่วงแบบรุ่งอรุณอะไรเงี้ย เอาละครับลุยกันเลยนะครับ ลุยกันเลยไม่รอช้าครับนะ โอเค ผมควรที่จะถอดไอ้ที่อยู่ข้างบนหัวผมออกนะเนี่ย อุ้ย อุ้ยโดนยิงตายเหรอเนี่ย โอ้ทหารผมตายไป2คนโอ้โหพลปืนทั้งนั้นเลยนะครับ พลปืนทั้งนั้นเลยอันตรายมากอันตรายมาก ไม่ไหวแล้วแบบนี้ต้องรีบเข้าไป เข้าหัวครับผมช็อตนี้ ดีดีดี เป็นพวกซามูไรเหรอเนี่ย มันเป็นพวกไหนกันเนี่ย เป็นพวกซามูไรนะมันใช้ดาบซามูไรกันนะมันไม่ใช่ชาวนานะเนี่ย เฮ้ย มาสิโอ้โหแรงแรงแรง อุ้ย เจ็บ ไล่ไปไล่ไป ผมกลัวว่าจะโดนยิงอะดิถ้าโดนยิงนี่เจ็บนะ เฮ้ยเล็งแล้วมันเล็งแล้ว สวย บุกไปเลย เหลือตัวอยู่ข้างบนโอเค เอาทิ้งดีไหมเนี่ย มันบวกอะไรระยะแกว่งบวก5การทำลายล้างบวก5แล้วก็ เหมือนมันบวกการทำลายล้างกับบวกระยะแกว่งนะถ้าเราห้อยธงนี้ไว้นะมันจะบวกสถานะให้เราเก่งขึ้นนะครับ อ่าฮะไอ้ธงอย่างเงี้ย แต่ มันเป็นเหมือนเพิ่มความมั่นใจแต่เอาจริงๆแล้วสำหรับผมนะผมว่ามันบัง <laughs> มันบังจอ มันมองไม่เห็น นะฮะเพราะว่าควรเอาออกนะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มพลังโจมตีมาสัก10ผมก็ต้องเอาออกแหละ มันบังจริงๆอะ โอ้โห แต่ให้ลูกน้องใส่แล้วมันดูเท่ผมว่าผมเอาไปให้ลูกน้องผมใส่ดีกว่า เอาไปให้แบบพวกแม่ทัพมันสมควรให้แม่ทัพใส่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมขึ้นมาคนเดียวเหรอเนี่ย โหเวล up เวล13เลยครับผมโอ้โหสุดยอด ตอนนี้ที่นี่เป็นของข้าแล้วนี่ข้าขอยึดที่นี่เอาไว้ เรียบร้อยครับผมนะ พบกับผู้ดูแลก่อน นี่คือผู้ดูแลที่นี่นะครับไดจินฮอนมะนะครับ ข้าต้องการผลิต พร้อมที่จะจัดส่งแล้วโอ้ผลิตปลา คลังสินค้า แล้วก็ อันนี้คือเราสามารถเอาอุปกรณ์ของมันออกมาได้หมดเลยนะครับเนี่ยพวกชุดเกราะพวกอะไรเนี่ยเอามาได้หมดเลย เจ้าสามารถรับสมัครทหารหรือผลิตสินค้าอีกครั้งเมื่อใด อีก7วันนะครับอีกไม่เกิน7วันเราจะสามารถได้รับคลังสินค้าไอ้พวกนี้เราเอาไปได้นะเราไปขายได้นะพวกปลาพวกอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องเอาออกให้หมดด้วยนะเราเก็บไว้ไม่ได้นะครับ งั้นผมควรที่จะ ไปขายของแล้วก็มาเอาสินค้าที่นี่นะ แต่เราเป็นศัตรูกับพวกอุเอซุงิเนี่ยมันอันตรายนะเพราะว่า เวลากลับเวลาเข้าออกอย่างเงี้ยมันเป็นถิ่นศัตรูนะครับ อันตรายมาก โอเค มันโอ้ทำไมน้ำมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมันเหมือนเป็นทางเปิดน้ำเลยนะมันเหมือนกับ เคยดูไกรทองไหมแบบว่า เปิดทางน้ำเพื่อไปหาชาละวันอ่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะไม่มีใครเคยดูนะ มันเก่ามากอะ เอาละเดี๋ยวผมจะไปที่โคฟุนะครับเพื่อทำการ ขายของให้หมด ขายให้หมดเลยนะ คือเราจะได้สินค้าทุกๆ7วันแล้วก็ไม่ใช่แค่สินค้านะ เราจะได้กำลังทหารด้วยนะครับเป็นพวกแบบกองโจรแบบฝึกกองโจรฝึกหัด ปลาย่างเอาปลาย่างคือปลาย่างนี่ผมขายเลยแล้วกันนะผมขายเลยนะผมไม่เก็บไว้นะ พวกปลาย่างพวกอะไรเงี้ย ม้าเนี่ยเอาม้าความเร็วต่ำๆออกนะครับเราควรที่เก็บไว้เฉพาะม้าแบบระดับสูงเท่านั้น ของพวกนี้จะหาเมื่อไหร่ก็ได้ก็ทิ้งไป อ่าฮะ อุ้ย 1,800เลยเหรอแพงมากรวยแล้วครับเนี่ยรวยแล้ว ผมจะทำการเอาไอ้ธงเนี่ยให้ลูกน้องผมนะโยชิโอ เอาธงไปซะ นี่ ดาบนี้ไม่ต้องใช้หรอก นี่ห้อยธงไว้ นี่อย่างเท่นะห้อยธง เอาละครับผมจะอัปเกรดทหารทุกตัวนะครับ อัปเกรดทหารทุกตัวเลย ให้มันขึ้นมาเป็นใหญ่ โอเคไป รับไหมรับสมัครไหมรับสมัครซะหน่อยดีกว่า โอ้โหหมู่บ้านไม่มีทหารสักตัว จะรับสมัครซะหน่อยนี่หมู่บ้านที่เราเคยช่วยไว้โอ้โหไม่มีสักตัว นี่มันไม่มีเราไม่มีตังค์ไงเรามีตังค์เยอะนะมีตั้ง 3,000 เนี่ยทำไมรับสมัครทหารไม่ได้เลยให้ตายสิ นี่ได้มา3ตัวครับผม ผมว่าจ้างแต่พวกชาวบ้านนะ ผมถ้าเกิดว่าทหารไม่เต็มผมไม่อุ่นใจอ่ะมันต้องแบบมีทหารเต็มกองทัพไว้ก่อน เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยแบบทหารไม่มีครับ ไปที่ทากาเนะแล้วกัน จ้างทหารก่อนแล้วกัน ผมต้องเดินทางไปเอาสินค้านะเนี่ย แต่ไม่อุ่นใจเลยทหารน้อยเกิน ไปที่หมู่บ้านอีดะนะครับ หมดนี้เสียอย่างหนึ่งคือเวลาเดินเร็วๆแล้วแบบมันแหลกนะครับมันแหลกว่าแบบ ทั้งแผนที่มันมีอะไรเยอะนะครับที่เคลื่อนไหวพร้อมกับเรามันก็เลยแบบอัปเดตข้อมูล เอาละผมมีทหาร60คนแล้วไปกันเลย เฮ้ยหมู่บ้านโอ้ยเฮ้ยนี่มัน โอ้ว้าวโอตาริปราสาทโอตารินะฮะต้องบอกเลยว่าปราสาทโอตาริเนี่ยเป็นของพวก อุเอซุงิแต่ว่า ทางด้านของ ตระกูลทาเคดะเพิ่งไปยึดมานะครับผม เฮ้ยโหยึดปราสาทโอตาริได้ด้วยนะ สุดยอดไปเลยครับผม ผมว่าผมต้องใช้วิธีฉวยโอกาส มันจะมีช่วงที่อุเอซุงิเนี่ยยึดปราสาทโอตาริไปแล้วเราก็ต้องไปเอาในตอนนั้นน่ะ ไปแบบไปแย่งนะไปแย่ง อุ๊ยใครเนี่ย20คนมูรากามิ ไดจินมูรากามิตายซะเถอะนี่ต้องเจอกันหน่อยแล้ว ข้าจะฆ่าเจ้าซะ ไดจินมูรากามิเผื่อว่าจะมีของดีๆนะครับ นี่ลูกน้องผมเอาธงไปใส่นะมันคืออะไรมันคือธงอะไรผมก็ไม่รู้ <laughs> ห้อยไว้เลย ตอนนี้ผมมีพลม้า3คนนะครับพลม้า3คน เราสามารถปั้นทหารม้าได้นะแต่ว่าคือเมื่อกี้ไอตอนอัพรัวๆเนี่ยผมว่าผมอาจจะอัพผิด ไหนไดจินมันอยู่อ๋อไดจินมันไม่ขี่ม้าเหรอเนี่ย ไดจิน ทำไมไม่ขี่ม้าฮะลุกขึ้นมา เอาตายเลยเหรอ โอ้ยิงเข้าหัวทีเดียวตายเลยฮะ โอ้โหระดับไดจินนะฮะโดนยิงทีเดียวตายฮะ <laughs> นี่นะ อุ้ยเหมือนผมโดนยิงหรือเปล่าเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะใช่นะน่าจะโดนยิงนะเมื่อกี้นะ หรือเปล่า มันมีคนมีปืนด้วยเหรอ จัดการเลย เดี๋ยวผมฆ่าไอ้พวกที่หนีก่อนแล้วกันนะ ไอ้พวกที่ไม่หนีเนี่ยฆ่าเมื่อไหร่ก็ได้ สวยงามมาก นี่ เฮ้อ ปรับเขาให้ เยี่ยมครับมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เลยครับ โอ้แจ่มเลย โปะเขาให้ เฮ้ยดีว่ะ มันต้องงี้สิใช่ไหม โอเคครับก็โอ้แหลมเลยนะแหลมเลยแบบนี้ อู้ ได้ของมาเพียบครับแต่ว่าผมเอาแค่นี้ก็พอนะเพราะว่าเดี๋ยวช่องที่เหลือเอาไว้แบบ เอาไว้ขนปลานะครับผมต้องเดินทางไปขนปลาครับที่ซาโดะเนี่ยเป็นป้อมปราการที่แบบว่า จะมีทหารด้วยนะมีทหารให้เราด้วย พบกับผู้ดูแล อีก3วันนะครับอีก3วัน อีก3วันเราสามารถมารับทหารได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาออกมาให้หมดก่อนแล้วกันโอเค เราจะมาเอาทหารแล้วก็จะสามารถมาเอา พวกสินค้าได้นะครับ แต่เมื่อกี้เหมือนว่าผมกดเลือกสินค้ามั้งทหารก็เลยไม่มา ตอนนี้วันที่12เมษายนนะครับต้องดูเวลา12แล้วก็13 14 15วันที่15เราจะกลับมาเอาอีกครั้งนะจะกลับมาเอาทหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ อุ้ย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 ผู้นำตระกูลโอ้โหเจอผู้นำตระกูลครับ240คนครับโอ้โหโอ้โหโหดมากโหดมากๆ โหดจัดๆเลย ผมว่าผมควรที่จะ เริ่มแผนการยึดเมืองสักเมืองหนึ่งนะ เอางั้นเลยเหรอ ผมจะยึดไม่ได้นอกจากว่าต้องยึดปราสาทโอตาริก่อน แผนการของผมก็คือ เราจะให้ พวกตระกูลอุเอซุงิเนี่ย มายึดปราสาทโอตาริไปจากนั้นเราค่อยมาเอาปราสาทโอตาริต่อจากพวกมัน อันนี้คือแผนการของผมนะที่แสนจะแยบยลนะครับโอเค <laughs> นะวันนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวขอ ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับ part นี้นะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ใน part หน้านะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสุเกตุกูบ๊ายบายเดี๋ยวผมมาต่ออีกทีแล้วกันนะวันนี้ต้องจัดอีกสัก part แล้ววะนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอีกประมาณสัก2ชั่วโมงแล้วกันอีกชั่วโมงหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเจอกันครับ บ๊ายบาย